สองพันยี่สิบสาม ทุกคนนั้นสนุกเฮฮากันในขึ้นปี สองพันยี่สิบสาม กันมีความสุขการฉลองกันอย่างเฮฮา แต่หลังจากนั้น ตัวหัวส้วมมีชื่อว่า Skibidi Toilet แต่ทุกคนรู้อย่างหนึ่งว่ามันจะทำลายเมืองของเรา และ มันทั้งมีตัวใหญ่และกลายพันธุ์อีกด้วย และมีการพัฒนาตัวของมันให้ติดอาวุธ Cameraman และ Speakerman และ ที วี แมน เป็นหน่วยต่อต้าน Skibidi Toilet ที่จะปกป้องโลกใบนี้ไว้ ไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้ฮะมาอยู่กับโยอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Roblox กับใน map โจมตีถั่วส้วมกันนะครับ อืม ซึ่งใน สองพันยี่สิบสาม ของเรานั้นถือว่ามีคนฮิตกันมากคือพวก Skibidi Toilet ใช่ไหม Skibidi Toilet พวกหัวส้วมอะไรแบบนี้หรือว่าเป็นหัวกล้องก็ได้ ซึ่งตอนนี้ผมเลยมาเล่นใน Roblox กันนะครับ ซึ่งตัวละครผมนั้นมีหลายอย่างมาก ตัวละครแรกก็คือตัวนี้ที่เราได้มา แล้วก็มีตัวอื่นมากมายเลยนี่ นี่ก็คือ Cameraman หรือว่าเป็นหัวกล้องครับเหมือนว่าเป็นหัวกล้องวงจรปิด แล้วก็มี Speakerman ครับ Speakerman ก็เป็นหัวลำโพง แล้วก็มี Big Cameraman หรือว่าหัวกล้องยักษ์ แล้วนี่คือ Wide Cameraman โอ้มีตัวหลายอย่างมากครับที่ผมอยากได้มาก ที่ผมอยากได้คือนี่ ที วี แมน สองตัวเลย ถ้าใครเล่นนะครับ รีบเล่นเลยนะครับ ผมสนุกมากเลยเห็นไหม แล้วก็จะมีจับตารางให้เรานั้นได้ว่าเราได้ตัวละครอะไรบ้างนี่ วันที่เจ็ดผมได้ตัวสุดท้ายก็คือ Titan Cameraman วันที่หนึ่งที่หนึ่งก็ได้ห้าร้อยวันที่สองก็ได้หุ่นยนต์นะครับ เป็น Cameraman หุ่นยนต์รบนี่ มีตัวหลายตัวหลายอย่างมากเลยครับ นี่ไงตัวเอกเราเลยนี่ตัวนี้ตัวเอก แล้วก็มี Cameraman ผู้หญิงนะครับ ผมไม่ได้อ่านประวัติชื่อมานะครับผม ก็เป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงกล้องเห็นไหมผู้หญิงกล้อง นี่และนี่คือ Titan Cameraman แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีอาวุธหลายอย่างมากเลยครับ เห็นไหม ตอนนี้ผมก็ใช้อาวุธคือ เอส จี ห้าห้าสาม เป็นปืนแรงอยู่นะ แล้วก็มีปืนหลายอย่างมากเลยครับ นี่ให้เราซื้อได้ด้วย โอ้ผมลืมบอกไปเลย ว่าเราสามารถฟื้นตัวละครแล้วได้ด้วยนะ มาลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ ไปเลยหุ่นยนต์รบของฉันอ่าฉันมาละไหนไหนดูสิอู้ตอนนี้ Titan Speakerman มีสองตัวเลยเหรอเนี่ย อุ้ยนั่นมันไอพวก ไอพวก Skibidi นี่ โอ้ย Skibidi มาแล้ว ระวังพวกเราระวังระวัง นี่แน่การยิงเลยนี่หุ่นยนต์รบเท่ไหมล่ะ ยิงมัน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  ตุ้มตุ้มน้อยอุ้ยโอ้ตัวใหญ่สุดเลยตัวนั้น ยิงมันยิงมันยิงมัน มาดิยิงลำแสงให้ยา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 โอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ยมันจะไปหา Titan Cameraman อยู่แล้ว ยิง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 เลยยิงเลยเลย โอ้ยตัวนี้ตัวนี้นี่ โอเคได้เงินไปแล้วอุ้ยระเบิดระเบิดตัวเองระเบิดระเบิดอีพวก ไอพวก Skibidi มันมีตัวระเบิดด้วยเหรอ อ้าวทำไมคนอื่นเป็น Cameraman หมดเลยล่ะ ก็ไม่รู้ละฟีน่าพวกเราโชคดีนี่นา โหยทำไมโชคดีได้เนี่ยอุ้ยอยู่มาอยู่มาอยู่มามันบินอยู่บินอยู่ เอ้ยนั่นไงนั่นไงตัวแปลงร่าง ผมกลายเป็น นี่ Titan Cameraman นี่โดนเต็ม โอ้ยผมพ่น ผมพ่นได้ครับนี่พ่นไฟได้ด้วย เขาเรียกพ่นลำแสงดิ จัดการให้หมดเลยทำการเอาไม้ถูฟบนี่แน่นี่แน่อีกเจ้าบ้า พ่นไฟอีกทีนึง ยายานี่แน่นี่แน่ตายฟ้าตายฟ้าอีกตัวแมงมุมบ้า มีตัวเหรอกระโดดฟ้ามันกระโดดฟ้ามันนี่แน่นี่แน่เต็มเต็มเต็มไอ้ ไอ้นี่แน่นี่แน่ เฮ้ยทีวีแมนมาจัดการอยู่โอ้โหโอ้โหมากันเต็มมากันเต็มเลย ก็มาดิครับมาดิครับเฮ้ยพ่นไฟเฮ้ย มันมีเวลาจับเวลาอยู่ครับว่าเราจะเป็นไททันแมนกี่นาทีนะครับเห็นไหมมีเวลาจับเวลาอยู่ ว่าตัวเล็กลงแล้ว เฮ้ยเป็นได้อีกเป็นได้อีก มาอยู่นู่นมาอยู่นู่นมาอยู่ข้างหลัง Cameraman เอ้ยมาอยู่ข้างหลัง Speaker ไอ้นั่นไง ไอ้พวก Skibidi เหี้ยเอ้ยนะขอนมาดิมาดิไอ้พวกแกมาดิ ไอ้ Skibidi ตัวนี้ เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาเข้ามา โอ้ยไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ยเอ้ยอาวุธเยอะมากเลยไอ้พวก Skibidi นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อัปเดตมาอย่างดีฝีได้ตัวนี้ ดูดิดูดิทุกคนมันมีเกราะอย่างแน่นหนามากอาวุธเยอะด้วย อย่างนี้เราไม่ชนะแน่ๆเลยอย่างนี้ หยิบปืนยิงมันเลยหยิบปืนมายิงมัน โหเลือดนี่อย่างเยอะ เขาบอกว่ามีจำนวนเหลือ เวลา ห้าสิบวินาทีโอ้โหนี่คือเวลาที่เราต้องจัดการมันเหรอเนี่ย จำนวนศัตรูหนึ่งตัวขนาดเลือดมันลดแค่นี้แค่เนี้ยโอ้ยมันกำลังมากำลังมากำลังมา พวกผมขอแนะนำนะครับเน้นไปที่หัวนะครับเพราะว่าหัวมันทำ damage แรง เน้นไปที่หัวเน้นไปที่หัวพวกเราเน้นมันเน้นมันเน้นที่หัว พวกเราจัดการมันใกล้ตายแล้วอีกแค่ยี่สิบเจ็ดวินาทีเอง ได้เลยพวกเราฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามันมันใกล้ตายแล้ว จบเกมหมดเวลาครับ เอาหมดเวลาได้ไงอ่ะ โอ้เห็นไหมครับนี่จะมีเวลาบอกให้ครับว่าคุณเล่นกี่นาทีจะได้รับรางวัล ว้าวดีมากเลย โอเคก็ทำการฟื้นตัวละครกันเลยดีกว่า นี่ตัวละครผมตัวนี้ฟื้นได้ เป็น Giant Speaker Man นี่หัวลำโพงยักษ์ฟื้นเลยอุ้ยนี่ราคาถูก ที วี Man อุ้ยอยากได้มานานแล้ว ชูเวฟได้ ที วี Man แล้วครับ เย้ได้ ที วี Man แล้ว ติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับผม Giant Speaker Man ผมอยากรู้ว่ามันเป็นไงมั่ง นะผมลองกด E ก่อนนะครับ ulti ของมันคืออะไรเอ่ย เอ๊ะ แค่นี้เหรอลำโพงเสียงดัง ไม่เป็นหรอกมั้งจัดการมาเลยยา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 ทำอะไรเพื่อนฉันทำอะไรเพื่อนฉัน ถ้ามันตัวเล็กตามปกติตัวใหญ่นี่อ๋อ ผมรู้แล้วมันทำ damage เสียงเพลงมันเสียงเพลงมันทำให้ damage แรง เออดีเลยดีเลย มาครับจัดไปทีวีแมนแล้วก็ทำการ up up เจ้าทีวีแมนด้วย up ก่อน up ก่อน up ก่อน up up มันก่อนเรียบร้อย เปิดทีวีด่วนเลย ทำอะไรเพื่อนฉันฮะ ยิงมันยิงมันยิงมัน อย่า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 โอ้โหเพื่อนเรานี่โคตรตึงเลยจากกลางหมดเลยเนี่ย แต่ปืนผมก็แรงเหมือนกันนะ ตัวนี้ผมลืมชื่อแล้วชื่ออะไรอ่ะตามจริงผมไม่ได้อ่านประวัติชื่อเลยนะครับผม อุ้ยมากันแล้วมากันแล้ว เปิดทีวีย่า จัดการพวกมันได้หมดเลย อย่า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  การเปิดลำแฝงอย่าอยู่ข้างหลังฉันไว้ได้เลยได้เลย อย่าโอ้โห damage มันแรงมากผมชอบมากครับตัวนี้ ว้าว อะไรอยู่อีกสิ่งพวกสกิปปี้ อย่า โอ้โหโหดนะโหดนะตัวนี้ อุ้ยไททันทีวีแมนโอ้โหทีวียักษ์อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอย่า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 เรียบร้อยดีมากเพื่อน อ่าลำแฝงแช่แข็ง อย่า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  กลายเป็นไททันคาเมล่าแมนเฮ้ยมีกล่องด้วยครับอย่าลืมเก็บกล่องด้วย ดีมากเพื่อน เฮ้ยอย่าทำการอุ้ยมันเอ้ยเปิดเอ้ยลำแฝงลำแฝง อย่ายิงลำแฝงมันเลย เฮ้ย ได้รับอีกตัวครับมาการฟาดมันเข้าไป เข้ามาดิเข้ามาเข้ามา อีนี่เนี่ย ทำอะไรเพื่อนฉันทำอะไรเพื่อนฉันอีอีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ย เข้ามาเข้ามาดีอ๋อ ดีมากเลยพวกเรา แก๊งไททันจัดการมันเลยย่า อ้าวเฮ้ยเป็นทีวีแมนตัวเล็กแล้วย่าเปิดลำแฝงเลย โอ้โห ผมขอพูดนะครับว่าทีวีแมนนี่ผมนะทีวีแมนอ่ะผมโคตรชอบเลย ตั้งแต่มันเปิดตัวมาใหม่อ่ะ ตั้งแต่เปิดตัวใหม่ผมก็ไม่ค่อยอะไรนะแต่ว่าพอ เห็นพลังมันแล้วผมนี่อย่างชอบอะครับ มาดิครับไอ้พวก Skibidi เอ้ยทำไมพวกเราไม่ชนะมันสักทีเนี่ยไอ้พวกหัวทีวีบ้าเอ้ย ก็มาดิครับไอ้พวก Skibidi อย่าลำแฝงอย่าฮ่าฮ่า พวกแกเป็นอัมพาตแน่ ยอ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 จัดการมันกันเลยโยโย่มาดิครับมีลำแฝงอยู่นะจ๊ะ โยโยโยฮ่าตายซะเถอะ มีแต่ Skibidi อ่อนจังเลยแฮะ อ่อนเหรอไอ้แน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่น่าพูดเลยตัวนั้นมาแล้ว เออคือ Skibidi อ่อนเหรอเฮือ ก็อ่อนอยู่นะ โคตรกากตดเลยพวก Skibidi เนี่ย แฝง ยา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 โอ้โหยิงเฮ้ยมันยิงลำแฝงตัวใหญ่ไปด้วยเฮ้ยมันมาหาเรามาหาเรา เพื่อนเพื่อนจัดการหน่อยเพื่อนจัดการหน่อยช่วยด้วยช่วยด้วยมันมาหาฉันแล้วช่วยด้วย โอ้ลำแฝง ยิงเน้นที่หัวเน้นที่หัวเน้นที่หัว ก็มีลำแฝงด้วยเหมือนกันย่าเฮือ มันตายแล้วครับทุกคนอุ้ยแปลงร่างครับ Titan Cameraman มาแล้ว ขอนำโชคเอ้ยฟาดมันฟ้าเอ้ยเอ้ยกระโดดตบเอ้ยเข้ามา ก็เข้ามาเลยอย่า ช่วยฉันหน่อยเพื่อนได้เลยกำลังไปกำลังไปนี่แน่นี่แน่โอ้โหฆ่าตายหมดเลย เปิดโล่ป้องกันนี่แน่ ที่พวกที่ไปได้ตายพะเถอะเฮ้ย เอ้ยเอ้ยนี่แน่นี่แน่ เข้ามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้อ้าวเฮ้ยหมด หมดฤทธิ์ได้ไงเนี่ย เฮ้ยขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมากกิบขอบคุณมากทาง Cameraman อุ้ยระเบิดระเบิด ไงเนี่ยลำแฝง เลเวลคุณเพิ่มขึ้นครับ ดีๆแล้วต่อไปเราได้ skin อะไรต่อไปเราฟื้อต่อไปเป็นนี่ไง เหมือนเป็น Big Cameraman ครับผม Big Cameraman นักวิทยาศาสตร์เออเดี๋ยวเขาไปอ่านชื่อประวัติแล้วกันย่อลำแฝงเฮือเฮือ เป็นไปได้ไงพวกเราแพ้เจ้า ทีวีแมนได้ไงจัดการมันเลยพวก Skibidi เฮ้ยไม่ได้หรอกเฮ้ยจัดการข้างบนจัดการข้างบนก่อน พวกเรามานี่ก่อนถ้ามีลำแฝงทีวีอยู่ย่อเฮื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 อ ลำแฝงทีวีทำให้พวก Skibidi เป็นอัมพาตได้ ก็มาดิครับมาโอ้ย Skibidi ไฟเกาะแน่นนะ เข้ามาสิเปิดทีวีดิทีวีเปิดทีวีเปิดเปิดเปิด ย่อ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ตายหรอกเฮือไม่ตายก็ตายเอง โอ้ยเลือดจะหมดเลือดหมดเอาเลือดก่อนเลือดก่อน จะตายแล้วครับจะตายแล้วจะตายแล้ว พวกแกหยุดฐานหรอก ทำการเปิดแฝงเลยย่า ว้าวขอบคุณมาก Titan Speakerman เฮ้ย ขอบคุณมาก อะครับรางวัลเรียบร้อยได้ครบครับ ทำการอัปเดต อัปเดต Camera ที วี Man เพิ่มครับนี่เป็นเลเวลสาม ว่าไงเพื่อน อ่าอ่า รีบๆไปทำตามหน้าที่ของนายแล้วมันจะยึดครองเรานะโอเคโอเคเออผมลืมไปเลยมันมีตัวละครใหม่ด้วยเนี่ย เป็นผู้หญิงลำโพงครับเออไม่ได้อ่านชื่อเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยไปอ่านแล้วกันนะ อ้าวเพื่อนไปแล้วเหรอเพื่อน ฉันไปแล้วมาช่วยพวกเราหน่อยโอเคโอเคมันไปมันไปจะกลับมาหน่อยย่า ฉันได้อัปเดตเลเวลตัวเองมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่งั้นเลยเนี่ย อ้าวทีวีหมดฤทธิ์ซะงั้น ยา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 เฮือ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  ไปพวกเราจัดการมันเร็วเข้า นี่จัดการพวกเครื่องบินก่อนเลย เข้ามาสิอือลำแสง โอเคนะครับผมชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนถ้าหากใครอยากให้ผมเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆด้วยนะครับ งั้นก็ผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ว้าเข้ามาเฟ่เข้ามาย่า